สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องสาระแนเห็ดอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะได้เรียนรู้คือวิธีการเปิดก้อน ในหน้าร้อนนะครับ ก็จะเป็นการรวบรวมเอาเทคนิคต่างๆนะครับ ที่จำเป็นต้องรู้นะครับ แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวข้องกับก้อนเห็ดที่เราควรจะรู้เมื่อเวลาเราเปิดดอกแล้วเจอปัญหาเราจะได้แก้ไขได้ถูกต้องนะฮะวิธีการเปิดดอกเนี่ยก็สอนไปแล้วนะครับ เคยทำคลิปไปแล้วถึง2คลิปด้วยกันนะฮะแต่ในหน้าร้อนเนี่ยนะครับ การเปิดดอกในหน้าร้อนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมีกรรมวิธีที่ต้องเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาทำเป็นคลิปนะฮะสำหรับการเปิดดอกในหน้าร้อน แล้วก็พวกเทคนิคต่างๆนะฮะเพื่อให้คนที่ยังไม่ได้ดูคลิป เก่าๆนะครับได้ดูนะแล้วก็คนที่ดูคลิปใหม่อาจจะได้ไอเดียอะไรไปเพิ่มเติมนะครับ วันนี้เนื้อหาก็จะมีประมาณนี้นะครับ การเปิดดอกจริงๆแล้ว ทำไม่ยากนะครับสำหรับเห็ดนางฟ้านะฮะแต่หลายๆคนที่ทำแล้ว มีปัญหาส่วนมากเลยบางทีอาจจะเกิดราเขียวที่หน้าก้อนนะฮะหรือว่าลามลงก้อนติดต่อกันไปนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะเฉลยให้ฟังว่า จริงๆแล้ว การที่เราเปิดดอก ถูกหรือผิดวิธีเนี้ย มันเกี่ยวข้องกับการเสียของก้อนหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย เพื่อนๆสังเกตก้อนนี้นะครับลองมาดูใกล้ๆอีกนิดนึง สังเกตเส้นใยนะครับ ตรงนี้ข้างๆก้อนเนี่ย ก้อนเริ่มสะสมอาหารเต็มที่ก็จะเกิดเป็นเม็ดเป็นฝ้าขาวๆขึ้นนะฮะนี่คือการสะสมอาหารของก้อนนะครับ สังเกตที่ตูดเนี่ยเริ่มขาวเป็นปื้นนะฮะขาวจัดถ้าเทียบกับตัวนี้นะตัวนี้เพิ่งจะเริ่มเต็มก้อนนะฮะ พอลงมาที่ตูดก้อนเนี่ยเขาก็จะเริ่ม รัดตัวนะฮะ สร้างเส้นใยรัดตัว เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะฮะก็คือ พอเขาอายุได้ที่พร้อมจะเปิดดอก เขาก็จะได้ออกดอกตรงตามกำหนดนะฮะ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราไปเปิดก่อนนะฮะก็เปรียบเสมือนคนที่เป็นไข้หวัดแต่ว่าจะต้องไปทำงานในวันรุ่งขึ้น ร่างกายก็จะไม่แข็งแรงนะฮะแต่ถ้าเขาเป็นอย่างนี้ ในวันรุ่งขึ้นสภาพร่างกายพร้อม ก็ไปทำงานได้ตามปกติก็คือออกดอกคือออกกำลังกายทำงานอะไรก็ได้ตามปกติ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยนะฮะ ที่เกิดปัญหาหลักๆเลยนะครับที่เกิด จากการเปิดแล้วเห็ดไม่ออกหรือว่าออกมาแล้วมีรูปร่างพิกลพิการมีรูปทรงต่างๆที่มันไม่เหมือนกันนะฮะคือมันไม่เป็นทรงเห็ดนั่นเองก็คือเกิดจากว่า1บางทีเราอาจจะเปิดก้อนนั้นเร็วเกินไปนะฮะ กำหนดของการเปิดก้อนเนี่ยนะฮะสำหรับเห็ดนางฟ้าภูฐานวันนี้เราจะพูด กันแต่ตระกูลนางฟ้านางลมนะฮะเขาจะมีกำหนดเปิดก้อนเนี่ยอยู่ที่30บวกไปอีก5วันนะฮะ30นี่คือเส้นใยเดินเต็มนะฮะเดินเต็มก้อน แล้วก็ ระยะที่ปล่อยให้เส้นใยรัดตัวเนี่ยคือ3 ถึง 5 วันนะฮะขึ้นอยู่กับอะไรทำไมเราถึงไม่เอา3ก็3 5ก็5ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศช่วงเวลานั้นๆนะฮะ ช่วงเวลาที่อากาศเย็น ฝนตกนะฮะการรัดตัวของเส้นใยจะทำได้เร็วเร็วกว่าช่วงที่อากาศร้อนฤดูร้อนแบบนี้นะครับถ้าอากาศร้อนแบบนี้ เส้นใยจะเดินช้ากว่าปกติอยู่3วันสมมุตินะครับ เราหยอดเชื้อลงไปแล้วนับตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่30มิถุนายนนะครับเส้นใยจะต้องเดินเต็มตูดแบบนี้อันนี้คือปกตินะฮะแต่ถ้าก้อนเราเนี่ยนะฮะ1ถึง30เส้นใยเพิ่งมาถึงแค่นี้นะฮะสมมุติว่าถึงแค่ตรงนี้แล้วกันนะ ยังไม่เดินลงไปนี่ นะฮะ ในฤดูหนาวในฤดูฝน ถือว่า ผิดปกติ อาจจะเป็นที่เชื้อเห็ดไม่แข็งแรง หรือก้อนเราความชื้นเกินความชื้นขาดนะฮะมีผลทั้งสิ้นนะครับแต่ ถ้าเป็นฤดูร้อน เดินมาแค่นี้ นะฮะ30วัน ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ นะครับคือไม่ได้ผิดปกติจนไม่สามารถรับได้นั่นเองนะ เพราะว่าอากาศร้อนส่งผลทำให้เส้นใยเห็ดเดินช้าลง นะครับ แล้ว ยิ่งถ้าเราไม่ใส่ใจในเรื่องการบ่มก้อน นะฮะถ้าร้อนจัดๆเกิน38องศาขึ้นไปเนี่ยถือว่าร้อนจัด เส้นใยเห็ดอาจจะหยุดชะงักคือหยุดเดินนั่นเองนะฮะจะไม่ยอมเดินเดินมาแล้วเนี่ยความร้อนในก้อนสะสมมากเขาจะนิ่งน็อกไปเองนะครับผมแล้วฝ่าจะฟื้นคือถ้าเราไม่เอาออกจากพื้นที่นั้นแล้วไปทำให้ก้อนเห็ดเย็น ฝ่าจะฟื้น ก็ใช้เวลานานหรืออาจจะไม่ฟื้นเลยก็ได้อาจจะน็อกตายเลยก็ได้นะฮะนี่ก็คือข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งที่เราจะต้องดูนะครับ คือสรุปอันที่หนึ่งนะครับ การที่เราจะเปิดเห็ดให้ได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลที่ดีเห็ดออกดอกดีคือ1ต้องรอให้เชื้อ เดินเต็มก้อนแล้วรัดตัวเสียก่อนนะฮะถึงจะทำการเปิดดอกนะโอเค ทราบไปแล้วนะครับเรามาดูเหตุผลที่2นะฮะ อย่างที่บอกไปอันนี้ยังไม่พร้อมเปิดดอกก็อย่าเพิ่งไปเปิดมันรออีกหน่อยหนึ่ง ส่วนตัวนี้นะฮะ พร้อมเปิดดอกแล้วนะครับครบกำหนดแล้วนะฮะครบกำหนดยังไงก็ที่บอกว่า30แล้วบวกไป3วันถึง5วันนะฮะแล้วแต่ฤดูถ้าฤดูหนาวฤดูฝนอะไรที่มันมีความชื้นเยอะๆหน่อยก็3วันก็ควรจะเต็มก้อนรัดตัวนะครับแต่ถ้าฤดูร้อน5วันเนี่ยเพิ่งเต็มรัดตัวเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้อยู่นะฮะยังไม่ผิดปกติเท่าที่ควร นะฮะ เอาล่ะครับ บางคนนะฮะ เวลาจะเปิด หน้าก้อนบางคนก็เซนซิทีฟมากนะฮะ บางคนเนี่ยเอาช้อนเนี่ย ฉีดแอลกอฮอล์นะครับฉีดแอลกอฮอล์เสร็จบางคนก็เอาไปลนไฟอะไรก็แล้วแต่คือ มีความเป็นห่วงเป็นกังวลว่า มันจะติดเชื้อ นะมันจะติดเชื้อมันจะเป็นราเขียวหรือเปล่าถ้าเราไม่แคะข้าวฟ่างหรือแคะข้าวฟ่างออกมาไม่หมดนะครับเป็นห่วงเป็นกังวลไปซะทุกอย่างนะฮะหลังจากดูคลิปนี้นะครับแล้วจะเข้าใจได้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันมากเกินพอดีหรือว่ามันโอเคแล้วนะครับ เอาละครับ การแคะเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่มันแตกต่างกันเลยไม่ได้พิสดารสักนิดเดียว ก็ใครมีกระดาษก็เอากระดาษออกใครมีสำลีเอาสำลีออกใครไม่มีสำลีมีแต่กระดาษก็เอาแค่นั้นออกเสร็จพอเราออกมาปั๊บ นะฮะ เรามาสังเกตที่หน้าก้อนกันอ่ะตอนนี้สำลีออกมาแล้วนะโอเค เดี๋ยวเรามาสังเกตที่หน้าก้อนกันอ่ะถ่ายเข้าไปในรูไม่รู้เห็นหรือเปล่า ก้อนเชื้อที่ดีนะฮะ เราดูในรูนี้นะครับ เวลาเราเอาสำลีออกแล้วเนี่ย จะสังเกตว่า ไอ้เมล็ดข้าวฟ่างที่เป็นดำๆตรงปลายช้อนที่ผมชี้ทั้งหลายเนี่ย มันจะไม่มีอาการสีอื่นปนเปื้อนหมายถึงจะไม่มีราเขียว ราดำหรือสิ่งแปลกปลอมที่เป็นขุยเป็นฝุ่น นะฮะอันนี้คือก้อนที่ดีปกตินะฮะคือถ้าเราแคะแล้วเปิดดอกก้อนก้อนนี้จะไม่เสียจากราเขียวหรือการรดน้ำนะฮะแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามนะครับ เราดึงสมมติว่าอ้าวเริ่มเทค2นะครับ เราดึงออกมาฟึบเอาละครับราเขียวราเหลือง อะไรก็แล้วแต่ที่มันติดสำลีออกมานะฮะสังเกตว่าอันนี้มีอะไรติดไหมไม่มีนะครับก็จะมีข้าวฟ่างติดมานิดนึงตรงนี้นะฮะ ที่มันไม่ใช่สำลีอ่ะที่มันเป็นสิ่งแปลกปลอมอ่ะพวกราเขียวราเหลืองสารพัดสารเพราดำนะฮะติดออกมานะครับกับสำลี หรือฟุ้งอยู่บริเวณปากคอขวดอย่างนี้นะฮะ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่า ก้อนนี้ มีปัญหาแน่ นะฮะ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเอาละครับทีนี้เราก็มาดูในนี้ในคอขวดที่เราเห็นอยู่เนี่ย ที่เป็นจุดสีน้ำตาลอ่อนๆเนี่ย พวกนี้นะครับ คือเมล็ดข้าวฟ่าง นะครับเมล็ดข้าวฟ่างเขาเรียกว่าอีกชื่อหนึ่งคือเชื้อขยายนะครับเป็นการเอาวุ้น PDA ที่เราต่อมาจากดอกเห็ด วงจรชีวิตของเขาเนี่ย เขาจะเกิดมาจาก เป็นการจำลองนะครับ เราจะเอาดอกเห็ดดอกหนึ่งนะครับมาตัดเอาตรงก้านขาดอกนะครับแล้วก็เอามาวางไว้ที่วุ้น PDA วุ้น PDA ก็คืออาหารชนิดหนึ่งนะครับที่ใช้เลี้ยงเนื้อเยื่อเห็ดนะครับเลี้ยงจนมันเส้นใยมันเจริญเติบโตนะครับเต็มที่ เราก็ตัดเอาวุ้นอันนั้นนะฮะมาลงในเมล็ดธัญพืชซึ่งเมล็ดธัญพืชนั้น สามารถจะใช้ได้หลากหลายนะฮะไม่ว่าจะเป็นข้าวเปลือก ข้าวฟ่าง ข้าวโพด นะฮะและอีกหลายๆชนิดถั่วเขียวถั่วแดงใช้ได้หมดนะครับเป็นเมล็ดธัญพืช ก็ขึ้นอยู่กับว่าความสะดวกนะฮะของการใช้ ที่เรานิยมใช้ข้าวฟ่างที่เราเห็นเนี่ย ทำไมเราถึงนิยมใช้ข้าวฟ่าง เพราะว่าข้าวฟ่างเนี่ยเมล็ดมันเล็ก เวลาเรากรอกลงในขวดโซดาเนี่ย มันสามารถกรอกลงได้สะดวกกว่าเมล็ดธัญพืชอื่นๆนะครับแล้วปริมาณมันก็มีปริมาณจำนวนมาก เราหยอดเนี่ยไม่ต้องเยอะเราก็สามารถได้ปริมาณของเชื้อเห็ด ได้เยอะพอกับ เพียงพอกับความต้องการของแต่ละก้อนนะครับแต่ถ้าสมมุติเราเอาเมล็ดข้าวโพดนะฮะเมล็ดข้าวโพดเนี่ยปริมาตรเขามันจะใหญ่ใหญ่กว่าเมล็ดข้าวฟ่างนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราหยอดลงไปเนี่ย บางทีเราหยอด 3-4 เม็ดเนี่ย เมล็ดข้าวโพดเกือบจะหมดขวดโซดาแล้วซึ่งมันทำให้สิ้นเปลืองและราคาต้อง ดูเรื่องราคาด้วยและความหาง่ายด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นข้าวฟ่างเนี่ยจึงเหมาะที่สุดนะครับด้วยเรื่องราคาเรื่องปริมาณอาหารแล้วก็เรื่องการกรอกการเก็บนะฮะทุกอย่างก็เลยมาลงตัวที่เมล็ดข้าวฟ่าง บางคนอาจจะใช้เชื้อที่แตกต่างกันออกไปแต่ผลลัพธ์เลยก็คือ เป็นตัวเลี้ยงเชื้อเห็ดนั่นเองนะฮะเลี้ยงเชื้อเห็ดพอเขาเจริญเติบโตเต็มที่ได้ในขวดเชื้อข้าวฟ่างเรียบร้อยแล้ว เราก็เอามาถ่ายเพราะตัวเขาเองคือเชื้อขยายเป็นการขยายนะครับจาก1เป็น2จาก2เป็น3จาก3เป็น4ขยายไปเรื่อยๆนะฮะ เชื้อเมล็ดข้าวฟ่าง1ขวดโซดาเนี่ยสามารถหยอดลง ก้อนเห็ดเนี่ยได้ทั้งหมด50ก้อนนะครับ นี่คือที่มาของคำว่าเชื้อขยาย1ขวดโซดามาขยายเป็นก้อนเห็ดได้อีก50ก้อนนะฮะอันนี้ไม่ได้จำกัดนะครับว่าต้อง50เป๊ะๆคือแล้วแต่มือหยอดมากหยอดน้อยนะครับแต่ที่ฟาร์มเนี่ยคือจะประมาณนี้นะครับเอาละครับต่อ เมื่อกี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เนาะอันนี้ต่ออ่ะมาดูที่เมล็ดข้าวฟ่างกันต่อ การหยอดเมล็ดข้าวฟ่างลงไปในก้อนเห็ดเนี่ยมันก็มีหลากหลายวิธีนะฮะ บางคนก็หยอดลงไปตรงนี้นะครับให้เต็มพื้นที่ที่มันว่างอยู่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับบางคนก็ใช้เชื้อนิดเดียวนะครับไม่กี่เม็ด 4-5 เม็ดบางคนก็เทขึ้นมาครึ่งนี่เลยนะครับเพื่อความชัวร์เพื่อเชื้อจะได้เดินนะบางคนก็กดเข้าฟางเข้าไปจนจมหายเข้าไปเลยก็มี บางคนก็ดึงคอนี้ขึ้นมาเพื่อให้เมล็ดข้าวฟ่างที่หยอดลงไปกระจายอยู่ในบริเวณบ่านี้นะครับหลายอย่างหลายๆอย่างหลายๆสิ่งที่ทำไปเนี่ยมีวัตถุประสงค์แตกต่างกันไปซึ่งเคยทำคลิปวิดีโอไว้แล้วนะครับถ้าใครอยากดูก็ลองย้อนดูวิธีแคะไม่แคะนะฮะมันจะมีคลิปนี้อยู่คลิปหนึ่งที่อธิบายอย่างลึกเลยนะครับว่าแคะหรือไม่แคะอันไหนดีกว่ากันนะแต่สิ่งที่จะพูดต่อไปนี้คือ ทำไม หลายๆฟาร์ม จึงบอก แทบจะเกือบจะ 100% เลยละกัน หลายๆฟาร์มบอกว่า คุณต้องแคะเมล็ดข้าวฟ่างให้หมดนะครับ ทำไม ไม่แคะไม่ได้เหรอ ใช่ไหมฮะไม่แคะได้ไหม ถามว่าไม่แคะได้หรือเปล่า ก็อยู่ที่ว่าต้องย้อนกลับไปว่า ก้อนที่คุณทำเนี่ย ชัวร์หรือเปล่า นะชัวร์ในที่นี้ คือเชื้อที่นำมาใช้เนี่ย แข็งแรงชัวร์หรือเปล่าอันดับที่หนึ่ง ชัวร์หรือเปล่าอันดับที่สองคือ ก้อนที่คุณเอามาหยอดเชื้อเนี่ยคุณนึ่งสุกดีหรือเปล่านะฮะ นึ่งสุกในที่นี้เนี่ยคือหัวใจสำคัญนะฮะผมเน้นย้ำไปแล้ว การทำเห็ดเนี่ยมีหัวใจสำคัญอยู่2ข้อใหญ่ๆนะฮะอย่างอื่นก็สำคัญไม่น้อยกว่ากันแต่2ข้อเนี่ยต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับข้อแรกคือ นึ่งก้อนให้สุกนะฮะข้อที่2คือใช้เชื้อที่แข็งแรงนะครับส่วนข้อที่3ที่สำคัญรองลงมาก็คือพวกสภาพแวดล้อมโรงเรือนอุณหภูมิความชื้นต่างๆนะครับที่เน้นย้ำไปตลอดนะฮะ เอาละ ทีนี้มาเข้าเรื่องกันว่าแคะไม่แคะเนี่ย การที่เราต้องแคะเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่า1คนทำก้อนเนี่ยฟาร์มเห็ดเนี่ย เราไม่สามารถจะแน่ใจได้เลยทำเห็ด10ครั้ง ออกมาไม่เหมือนกันนะฮะทั้ง10ครั้งเนี่ยจะไม่เหมือนกัน มันเป็นเขาเรียกว่า ธรรมชาตินะฮะมันเป็นเห็ดมันเป็นเชื้อรา มันอยู่ในธรรมชาติมันไม่เหมือนกระบวนการผลิตอะไรสักอย่างที่ว่าใช้เครื่องจักรนะฮะปั๊ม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 ทุกอย่างออกมาเหมือนกันไม่ใช่ ทำเห็ดเนี่ยคุณทำ10ครั้งเนี่ยเห็ดยังออกดอกมาหน้าตาไม่เหมือนกันเลยนะฮะแล้วก็ก้อนที่ออกมาเนี่ยบางล็อตก็ทำเหมือนเดิมแต่ว่าไม่เหมือนเดิมอาจจะมีเสียบ้างอาจจะอันนู่นไอ้นี่ไอ้นั่นบ้างนะฮะเพราะฉะนั้น เมื่อ ทำเหมือนเดิมทุกครั้ง มันไม่สามารถการันตีได้ว่าจะออกมาเหมือนเดิมทุกครั้ง จึงต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะฮะป้องกันยังไงนะฮะ คือต้องให้คุณตัดปัญหาข้อที่1ไปก่อน คือข้าวฟ่าง นะฮะ ข้าวฟ่างเนี่ยถ้าก้อนคุณเนี่ยนึ่งไม่สุกนะครับนึ่งก้อนไม่สุกด้วย สาเหตุใดก็แล้วแต่นะฮะ สาเหตุการนึ่งก้อนไม่สุกเนี่ย มีมากมายเหลือเกินนะฮะเดี๋ยวขอยกตัวอย่างคร่าวๆให้สัก 2-3 ข้อนะฮะ บางฟาร์มนะฮะ เสียดายแก๊สเสียดายฟืนเสียดายอะไรแล้วแต่ เตาเรามีประสิทธิภาพ สามารถที่จะ บรรจุ ก้อนได้ 1,000 ก้อนนะฮะวันนี้ทำก้อน เกินไปหน่อยเกินไป100-200 ก้อน ก็ยัดใส่เข้าไป พอใส่เข้าไป คือเตามีสามารถแค่ 1,000 ก้อนนะฮะทุกอย่างทำเหมือนเดิมหมดเลยยกเว้นแค่เราเพิ่มก้อนเข้าไป ปริมาตรเปลี่ยน คือปริมาตรในเตาเยอะขึ้น มันเป็นการแชร์ความร้อนนะจากที่เคยนึ่งสมมุตินะครับ4 ชั่วโมงสุก 1,000 ก้อนนี่สุกแน่นอนนะฮะไม่มีปัญหาเรื่องราเขียวชัวร์ แต่เตานี้เอาวะยัดเข้าไปหน่อยเสียดาย ไหนๆก็ไหนๆนะยัดเข้าไป พอปริมาตรมันเพิ่มขึ้นความร้อนก็ลดลงพอความร้อนลดลงอุณหภูมิกับเวลาเท่าเดิมทำให้ก้อนเนี่ยมันสุกไม่ทั่วถึงนะฮะถามว่าสุกไหมสุกครับแต่ว่า ไม่ 100% เหมือนที่เคยทำมานะครับพอมันไม่ 100% บางก้อนก็อาจจะเกิดราเขียวได้ นะฮะ การเกิดราเขียวเนี่ยเวลาเรานึ่งก้อนเนี่ยนึ่งก้อนสุกเนี่ย มันไม่มีปัญหาแน่นอนอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องแค่ข้าวฟ่างก็ได้ นะครับเพราะว่าพอพื้นที่ในก้อนนี้สะอาด นะครับพื้นที่ในก้อนนี้สะอาดปุ๊บ ไอตัวเชื้อเห็ดที่เราหยอด จากเมล็ดข้าวฟ่างก็สะอาดเพราะฉะนั้นเขาก็เดิน กินนะฮะเดินไปเรื่อยๆกินอาหารที่สะอาด เขาก็ไม่ท้องเสียเขาก็ไม่เป็นอะไรไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับเพราะว่าเขากินแต่อาหารสะอาด แต่ สมมติว่านึ่งไม่สุกนะครับอาหารบางอย่างอาจจะปนเปื้อน เหมือนว่าในจานนั้นมีแมลงวันมาแอบไข่ไว้ แล้วเราก็ไม่เห็นแล้วเราก็กินเข้าไป เหมือนกันเชื้อเห็ดมันก็ไม่เห็นหรอกครับว่าสะอาดไม่สะอาดมันก็เดินกินที่เรื่อยไปเรื่อยกินไปกินไปจนเต็ม นะครับ เชื้อเห็ดเนี่ยบอกไว้แล้วว่าชอบอากาศ เย็นชื้นนะครับ ถ้าเกิดอากาศเย็นชื้นเนี่ยเขาจะกดไอ้ตัวราเขียวไว้ นะฮะ คือราเขียวที่นึ่งไม่สุกเนี่ยมันจะไม่ค่อยแสดงออกนะฮะแต่ ปัญหาที่เกิดมากคือเกิดในฤดูร้อนนะฮะ ฤดูร้อนคือฤดูที่ราเขียวชอบนะฮะเพราะอะไรเขาชอบอากาศร้อนชื้นนะครับร้อนชื้นในที่นี้คืออากาศภายนอกเนี่ยร้อนนะแล้วเราเอาก้อนเนี่ยเข้าไปโรงเรือนลดน้ำลดเพิ่มความชื้นให้มันเพราะเรากลัวอะไรกลัวเห็ดเราไม่ออกดอกนะฮะเพราะเห็ดขาดความชื้นไม่ได้เดี๋ยวมันจะไม่ออกดอกเราก็ลดน้ำลดไป ความชื้นเพิ่มความร้อนในอากาศโดยรอบมีอย่างสม่ำเสมอ แทนที่เห็ดนางฟ้าจะกดมันไว้ได้นะครับตอนนี้ไม่สามารถแล้วเพราะว่าเห็ดนางฟ้าจริงๆชอบเย็นชื้นนะฮะพอร้อนหนึ่งนางฟ้าไม่ยอมออกพอไม่ยอมออกแต่ราเขียวชอบราเขียวก็ออกมาแทนนะฮะ มันจึงเกิดความเชื่อผิดๆว่า ราเขียว ลามได้หรือเปล่านะฮะ บางคนบอกเฮ้ยรีบเอาออกเลยนะ เดี๋ยวก้อนมันจะลามติดกันราเขียวเดี๋ยวจะลามจากก้อนนี้ก้อนหนึ่งไปสอง มันไม่ใช่แบบนั้นมันไม่ใช่แมลงมันไม่ใช่แมลงเข้าก้อน A แล้วไปเข้าก้อน B นะครับราเขียวมันอยู่ในก้อนของมันอยู่แล้วดังที่อธิบายไปแล้วก็คือว่าเวลาที่เรานึ่งไม่สุกนะฮะการนึ่งก้อนไม่เสถียรนะฮะเพิ่มปริมาตรลดอุณหภูมิลดเวลาต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นสาเหตุทำให้เรานึ่งก้อนไม่สุกนะครับโดยที่เจ้าของโดยที่การนึ่งทุกคนไม่สามารถรู้ได้นะฮะก็ฉันทำแบบเดิมอ่ะฉันก็ทำแบบเดิมอ่ะแต่ไม่ได้เฉลียวใจเลยว่าการที่มันเพิ่มเข้าไปมันจะมีปัญหาหรือเปล่านะฮะเพราะฉะนั้น การทำเห็ดนะครับ บางทีเนี่ย มันมีหลายองค์ประกอบมากนะฮะคนที่ทำเห็ดเนี่ยบางคนเนี่ยถ้าได้ก้อนที่ไม่ดีไปนะฮะก็ถือว่า โคตรซวยอ่ะก็คือว่าเพราะว่าการที่เขาให้ เราแคะจนหมดแล้วนะเดี๋ยวผมจะแคะให้ดูเลยก็เริ่มออกไปไกลแล้วเริ่มออกไปนอกเรื่องไกลแล้วอ่ะผมแคะแล้วนะ อันนี้ลองดูในรูก่อนครับถ่ายดูก่อน ตอนนี้นะครับจะเห็นว่าในรูเนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วหมดแล้วนะครับมีอย่างนี้นิดนึง ผมแคะหมดเลยไม่เหลือเลยนะครับตอนนี้แคะหน้าก้อนเลี่ยมเลย ถามว่าเสร็จไหมเสร็จแล้วนะครับเนี่ยคือกระบวนการแคะหน้าก้อน ที่ สมบูรณ์ถูกต้องแต่ว่าจบหรือยัง มันก็จบแค่แคะหน้าก้อนนะฮะเดี๋ยวจะมีเรื่องอื่นที่จะต้องพูดต่อไป นะฮะตอนนี้เห็นแผลไหม จากที่เชื้อเดินรัดตัวเต็มที่เนี่ย เดี๋ยวแผลตรงนี้เขาจะต้องมีเส้นใยกลับมาผสานอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะฟอร์มเป็นดอก นะเพื่อที่จะออกดอกเพราะฉะนั้น มันจะต้องใช้เวลาประมาณอีก 3-5 วันนะครับถึงจะแผลเต็มแล้วก็เริ่มออกดอกเริ่มจะแทงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปเอาไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวที่ผมบอกเนี่ยเพิ่งเดินเต็มเนี่ย แผลตรงเนี้ยในตัวเขาเองเนี่ยก็ยังเดินไปรัดไม่สุดเลยแต่คุณมาแคะให้เขาเกิดแผลตรงนี้อีกแล้วนะครับทำให้ก้อนยิ่งอ่อนแอหนักยิ่งส่งผลปัจจัยทำให้ก้อนนี้มีความเสียหายได้ง่ายนะฮะ ทีนี้ เมื่อกี้พูดไปถึงเรื่องที่เราบอกว่าทำไมต้องแคะ ไม่แคะได้ไหมนี่ก็คือที่มาที่ไปครับ คือการที่เขาบอกให้คุณแคะก็เพื่อที่ว่า เป็นการป้องกันตัวเองหนึ่งคือว่าเราเนี่ย นึ่งก้อน ดีหรือเปล่าเราก็บอกไม่ได้นะฮะอย่างผมเนี่ยถามว่านึ่งก้อนดีหรือเปล่าก็ยังบอกไม่ได้อยู่ดีนะฮะเพียงแต่ว่าถ้าเราทำมาเนี่ย เราจะต้องสังเกตการเดินของเขาถ้าเดินอยู่ในกำหนดระยะเวลาแล้วเปิดสำลีออกมาไม่มีฝุ่นผงหรืออะไรที่มันผิดสังเกต ก็ถือว่าก้อนล็อตนั้นได้ดีนะฮะอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับก้อนชุดนี้เป็นก้อนที่ดีนะครับจะสังเกตนะฮะ10 ฝาตะแกรงตรงนี้นะครับมันจะเดินสวยเส้นใยมันจะโอเคหมดนะครับอย่างเงี้ยถ้าเปิดออกมาเนี่ย ไม่แคะข้าวฟ่างก็ได้นะฮะผมท้าเลยว่าไม่แคะข้าวฟ่างก็ได้ไม่มีการเป็นราเขียวนะฮะแต่ถ้าตราบใดที่คุณดึงออกมาปุ๊บอุ๊ยมีฝุ่นอะไรก็ไม่รู้ มีเม็ดข้าวฟ่างทำไมเป็นราเขียว1เม็ด2เม็ด อันนี้ให้ระวังไว้เลยนะครับก้อนนี้คือไม่ 100% แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจอก้อนแบบนี้ต้องแคะนะครับคุณจะแคะบ้างไม่แคะบ้างไม่ได้แล้วแสดงว่าเห็ดล็อตนี้ก้อนที่คุณได้มาเนี่ย มันต้องมีอะไรผิดพลาดในกระบวนการสักอย่างหนึ่งนะครับซึ่งเราจะไม่โทษคนทำและเราก็จะไม่โทษคนซื้อก้อนด้วยเพราะว่าต่างคนต่างก็อยากให้ของมันดีอยู่แล้วนะครับไม่มีใครอยากเอาของไม่ดีมาขายอยู่แล้วนะฮะเพียงแต่ว่าเราไม่สามารถทำเองได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังตัวนะครับจะต้องดูจะต้องพิจารณาต้องคอยหาความรู้ต้องหมั่นหาความรู้นะครับเอาละครับ นี่ก็คือที่มาที่ไปว่าทำไมถึงต้องแคะนะครับข้าวฟ่างเห็ดนางฟ้ามีหลายคนถามว่าควรจะแคะดีไหมนะฮะควรจะแคะไม่แคะ มันก็อยู่ที่ว่า เราได้ก้อนที่ดีมาไหมแต่ถ้าจะให้ตัดปัญหาจริงๆเห็ดนางฟ้าภูฐานก็ควรจะแคะออกนะครับเพื่อที่เขาจะได้ไม่โทษคนขายก้อนจะได้ไม่โทษเราว่าเอ้ยคุณไม่แคะข้าวฟ่างตามที่ผมบอกมันก็เป็นนะสิใช่ไหม อันนี้ก็ประเด็นหนึ่งแล้วทีนี้จะบอกอีกทีหนึ่งว่าที่เรา คิดว่ามันลามเนี่ยมันไม่ลามนะครับ มองเฮ้ยเดี๋ยวราเขียวมันจะลามไปก้อนนึงมันไม่ลามนะครับมันเป็นก้อนใครก้อนมันครับแต่เพียงแต่ว่าที่มันเห็นขึ้นตรงนั้นตรงนี้ก็คือว่า เตานั้นที่คุณได้มาน่ะมันก็คงจะนึ่งไม่สุกจริงๆเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดตรงนั้นเกิดตรงนี้แลดูเหมือนว่ามันลามติดต่อกันไปแต่ไม่ใช่ตัวใครตัวมันครับ เขียวตรงไหนก็ตรงนั้นแหละครับคือก้อนมันไม่สุกนะครับแต่ นี่ก็เป็นแค่สาเหตุหนึ่งนะครับการเกิดราเขียวในก้อนเนี่ยมีอีกหลายสาเหตุมาก เอาละครับทีนี้เราก็สรุปได้แล้วนะครับว่าการเปิดก้อนในฤดูร้อนเนี่ยหนึ่งถ้าอยากจะให้มันออกนะครับหนึ่งเราต้องดูหลายอย่างครับคือ ก้อนที่ได้มานะครับจะต้องดูอย่างที่บอกดูสำลีดูข้าวฟ่างนะฮะซึ่งจะเป็นการรู้ได้เลยว่า ก้อนที่ได้มานั้นน่ะดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับ พอเราแคะเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถเอาเข้าโรงเรือนได้นะครับเข้าโรงเรือนนะครับถ้าอยากให้มันออกเร็วนะครับให้มันออกดีพยายามเอาไว้ อยู่ที่พื้นอย่างเงี้ยนะครับเราอาจจะเอาอิฐนะครับเอาอิฐบล็อกมาลองเนี่ยฮะสมมติว่านี้มีอิฐบล็อกอย่างนี้นะ เราก็วางไว้ตรงนี้นะครับ เอาอิฐบล็อกมาลองแล้วก็วางไว้อย่างนี้ เห็ดที่เรียงชิดกับพื้นนะครับความสูงเนี่ยนะไม่เกิน1 เมตรนะครับ จะสามารถออกได้ดีที่สุดในช่วงหน้าร้อนนะครับแล้วเราพยายามลดที่พื้นดินไว้เสมอ นะฮะให้มันชุ่มๆไว้นะครับส่วนในตัวก้อนเราก็ลดน้ำตามปกตินะครับอันนี้ก็จะช่วยให้เห็ดที่เราเปิดในช่วงหน้าร้อนไม่เป็นราเขียวนะครับแล้วก็ออกดอกได้สมบูรณ์นะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ ยังไม่เข้าใจว่าทำไมเปิดก้อนมาแล้วยังเป็นราเขียวไม่ออกนะครับก็ใช้วิธีนี้ไปลองสังเกตดูนะครับเผื่อเป็นแนวทางได้โอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครยังไม่ติดตามก็กดติดตามให้หน่อยนะครับส่วนใครนะครับที่อยากจะได้ก้อนเห็ดไปทดลองที่ลิงก์ด้านล่างนี่เหมือนเดิมนะครับมีลิงก์ของ Shopee กับ Lazada สั่งได้นะครับมีเป็นชุดๆจำหน่ายนะครับแล้วก็ถ้าอยากได้อุปกรณ์เพาะเห็ดนะครับก็โทรมาตอนท้ายมีเบอร์ลงไว้ให้ไลน์มานะครับโอเคครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ก็สวัสดีครับ